ไอสัตว์สวัสดีทุกคนนะฮะนี่คือรายการ SGR สายสติเกมรีวิวอยู่กับผมนิโก้เครซี่เกมนี่ก็คือเกม S4 League นะฮะเรามาถ่ายกันเลยดีกว่านะฮะไม่รู้ตอนนี้เสียงไมค์เบาหรือเปล่าเดี๋ยวเราเสียงเกมก่อนเสียงเกมแม่งดังสัสๆ โอเคเราแต่เยอะเลยนะฮะก็คือผมไม่ได้แค่นี่บอกคำเดียวว่า นานที่เฮียนะฮะโอเคแล้วก็ได้มา cast กันหน่อยก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงคนดูมากๆเลย <laughs> นะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะพักพวกครับสบายดีไหมสบายดีเปล่า โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นเกม S4 League นะฮะ เดี๋ยวหาห้องก่อน อันนี้มีโหมดใหม่มาแล้วนะฮะโหมดซิกแล้วก็ด่านสกายไลน์นะฮะ มันไอ้เหี้ย สัตว์ งั้นวันนี้มาขอรีวิวโหมดใหม่แล้วกันฮะ โหมดนี้เป็นโหมดเกี่ยวกับพวก เก็บ ธงนะฮะเก็บธงเพื่อเอาคะแนนนะฮะจะฆ่ากันก็ได้จะไม่ฆ่ากันก็ได้ ทีมไหนที่เก็บธงแล้วได้คะแนนเยอะกว่าทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ การเก็บธงก็เท่ากับการยึดครองนะฮะ ก็สำหรับโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่ผมคิดว่าเป็นโหมดที่แจ่มไปเลยโหมดหนึ่งนะฮะเหมือนผมกำลังเล่นเกมอะไร Bionic Commando นี่มันจะมีไอโหมดอะไรวะ โหมดธงให้เก็บนะฮะ ถ้าใครไม่รู้ว่าเกม Bionic Commando มันคือเกมอะไรคุณลองไป search หาดูได้นะฮะเป็น เกม Third Person Shooting หรือเปล่าวะช่างแม่ง ตอนนี้คิวได้หลายคนแล้วนะฮะ เชียร์แล้วไงเชียร์แล้วเชียร์แล้ว คิวเข้าไปนะฮะเขาก็ตาย นี่ฮะนี่คุณดูตั้งซ้ายล่างนะฮะที่เขียนว่าจอกฮะอันนี้คือพวกแพ้และผ่านนะฮะ ก็อย่างนี้เลยฮะดูดิครับทีมผมคะแนนนำโด่งเลยฮะแพ้และผ่านเฮ้ยเชียร์แอะตายโอ้โหโหดครับ โดนตุ๋ยเลย คือโหมดเนี้ยจะเก็บธงเอาคะแนนหรือจะฆ่ากันเอาคะแนนก็ได้นะฮะมันก็มีหลายแบบนะฮะ ก็เหมือนเล่นเดธแมทธรรมดาแหละแต่ว่ามันมีการเก็บธงเพิ่มขึ้นมาเก็บแบบนี้นะฮะไม่ใช่ธงหรอก มันอาจจะเพิ่มความสามารถอะไรยีด้วยไง ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะฮะ ดีไปอีกอย่าง โอเคเฮ้ยโอ้แทงเต็มตูดเลย โอ้ที่หนึ่งโหดนะเนี่ย capture ตั้ง13อันนะฮะ เฮ้ยจะกั้นทำไมวะโอ้ยสัตว์ว่าตายกั้นไอ้เนี่ย ทีมผมมีคนเกรียนนะแม่งกั้นไม่ให้ไปครับพี่แกอยากไปคนเดียวพี่แกอยากไปเก็บคะแนนคนเดียว แม่งเกรียนครับ ท่านผู้ชมครับ เก็บแม่งเก็บแม่ง เก็บแม่ง เก็บแม่งให้หมดนะฮะ ได้รับ1คะแนนแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน โอเค ได้3คะแนนแล้วแรม3 scepter คะแนนได้17แล้วผมพูดผิดนะ เชดมอน เออตายอ้าวแม่งไม่ได้คิวเอ้ยแม่งไม่ได้คะแนนนะกามเบย เฮ้ยสรุปผลแล้วเพิ่งรีวิวได้แป๊บเดียวเองอ่ะไม่มันเลย เย่เอาขึ้นเราไหมเนี่ย ขึ้นด้วยคนสุดท้ายเลยไม่ใช่คนที่4นี่คนสุดท้ายคนที่5โอเคนะอันนี้รีวิวโหมดนะฮะ รีวิวโหมดแล้วก็เล่นไปด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับโหมดนี้แหละนะฮะ ต่อมาเล่นโหมดอะไรดีวะ หาห้องก่อนนะฮะ ห้องไหนจะเป็นผู้โชคดีโดนถ่ายนะฮะ เอ้ยกดผิด งั้นเล่นอันนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ใช้แค่นี้แหละไปเลย โอ้โห ตัวผมก็กากๆนะฮะอยากเล่นด้วยก็แอดมาได้นะฮะ โอ้โหดูทีมผมดิ โอ้เยส4 คิวแล้ว ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือสาครับไม่บอกแล้วว่าทีมกากอะไรเงี้ย ผมรู้ว่าพวกคุณทำดีที่สุดแล้วนะฮะ ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ I am Alice ทำไมไม่ I am alive วะ I am Alice ชื่อโอ้โหยอมเลย เดี๋ยวมีคนถามนะว่า เดี๋ยวตอบปัญหาที่คนมักจะถามนะฮะ แต่ยังไม่มีใครถามหรอกแต่ตอบก่อนนะฮะก็คือว่าถามว่าใช้โปรแกรมอะไรอัดเกมนะฮะก็ โปรแกรม Flap นะฮะไม่ใช่ Fab นะฮะ Fab นะฮะ Fab ไม่ใช่ Fab ย้ำว่า Fab ไม่ใช่ Fab 2ตัวรวดครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ2ตัว